มาลองแต่งหน้าตาเฉี่ยวๆตามพี่กวางลุคนี้กัน เดี๋ยวจะใช้กันแดดหมื่นลี้นะคะ ในการปรับผิวก่อนเป็นอันดับแรก ซึ่งสามารถใช้เป็น base makeup ได้เลยนะ แล้วก็มี hyaluronic acid ที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว รองพื้นวันนี้เราจะใช้เป็นศรีจันทร์ Skin Booster รู้สึกว่าเป็นรองพื้นที่เหมาะกับลุคนี้ดี สามารถบิวการปกปิดได้ แต่ว่าก็ยังได้ finish ที่เป็นงานผิว ขอไปลงแป้งลง contour แล้วก็เดี๋ยวกลับมาแต่งตากันจ้า เดี๋ยวเราจะใช้สีสว่างที่สุดใน palette นะคะ ลงเป็น base ให้เปลือกตาไปก่อน แตะสีน้ำตาลที่ออกส้มๆนะคะ มาลงที่หางตาแล้วก็หัวตา วันนี้เราจะแต่งเทคนิคแบบ halo กัน โดยเว้นตรงกลางตาเอาไว้ แตะสีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงสร้างมิติที่หางตาแล้วก็หัวตาค่อยๆเกลี่ยไปนะ แตะ shimmer ออกสีทองๆหน่อยนะคะ มาลงที่กลางตาเลยใช้แปรงสีน้ำตาลเข้มนะคะ เกลี่ยขอบตานิดนึงอายไลเนอร์เราจะเขียนให้ชิดกับเส้นโคนขนตานะ เราจะไม่เขียนเต็มรูปตานะ แต่จะเว้นตรงช่วงหางตาเอาไว้ แล้วก็ลากเฉียงขึ้นไปความยาวเนี่ยเราจะเอาไม่เกินคิ้วนะ ใช้อายไลเนอร์แบบเป็นดินสอสีน้ำตาลกับใต้ตาล่าง เว้นหางตาเอาไว้เพื่อที่จะต่อขึ้นไปข้างบน ใช้สีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิมนะคะมาเกลี่ยขอบให้ฟุ้ง แล้วก็ลากหางตาเชื่อมขึ้นไปข้างบนเลยจ้า ดัดแล้วก็ปัดขนตาทั้งบนแล้วก็ล่าง ส่วนใครจะติดขนตาปลอมก็ได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้ขอไม่ติดละกันนะ ใช้ shimmer อันเดิมนะคะ ลง dolly eye กับหัวตา ทำเงา dolly eye โดยการผสมสีน้ำตาลสองสีแรกเข้าด้วยกัน แก้มวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีชมพูนะ แล้วก็ลงไปตามหน้าแก้มแบบนี้ได้เลย แล้วก็ลงพาดไปที่จมูกด้วยนะจ๊ะ สีลิปเนี่ยเดี๋ยวจะปรับให้มันเป็นสีติดชมพูมากขึ้นนะ เพราะว่าไม่ได้มีสีออกโทนน้ำตาลแบบนั้นติดอยู่บนโต๊ะเลย จะทาให้เต็มเต็มปากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาแปรงหรือว่าใช้นิ้วเกลี่ยขอบให้มีความเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป finish look กันจ้า เป็นยังไงบ้างคะลุคนี้ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะแต่งตาเฉี่ยวแบบนี้ได้เหมือนกัน ส่วนตัวก็คือชอบเลยจ้า